สวัสดีครับพามารับชมกับ ISUZU MU-X ครับคันนี้เป็นตัว 3.0 ปี 2019 นะครับผม นี่ครับหน้าตาค่อนข้างเรียบร้อยครับดูดันสวยงามสีขาวครับคันนี้ นี่ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวพาดูกัน เริ่มที่ไฟหน้ากันเลยครับคู่หน้าครับเป็นไฟ Projector ครับผมนี่ แล้วนี่ด้านหน้าครับสีสันสวยงาม มาพร้อม ไฟตัดหมอกนะครับผมนี่นะส่วนกระจังหน้าครับ โครเมียมเงางามสวยๆนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวพาดูรอบคันกันก่อนครับ ตัวนี้ครับกระจกมองข้างครับเป็นแบบพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวมาที่ด้านข้างด้วยนะครับผม ต่อมาครับดูกาบข้างครับ ตัวนี้จะมีบันไดข้างมา ตัวล้อต่างๆครับตัวล้อเดี๋ยวให้ดูปีนิดนึงครับ ตัวล้อเนี่ยยาง ผมหาแป๊บนึง ยางก็เป็นปี 23นะคันนี้ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับสำหรับตัว ISUZU MU-X ครับคันนี้ ดูรอบคันกันก่อนครับ นี่ครับสวยๆครับคันนี้ครับใครกำลังมองหารถครอบครัวอยู่ครับเอาไว้ใช้ช่วงปลายปีครับ หาตอนนี้ได้ใช้ตอนนี้นะครับผมนี่ ตัวรถค่อนข้างเรียบร้อยสวยงามครับตามเนื้อผ้า พาดูรอบคันกันก่อนนะครับนี่นะ ให้เห็นรอบคันกันก่อน ในส่วนของรอบคันครับแต่หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันสักนิดนึงดีกว่า มาครับในส่วนของภายใน มาดูกัน ในส่วนของภายในครับตัวพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผม นี่ครับในส่วนหน้าจอนี่เป็น touch screen นะครับคันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้เบาะหนังนะครับคันนี้เป็นเบาะหนัง แล้วฝั่งคนขับเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า เฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมนี่ครับหน้าตา จะเป็นประมาณนี้ นะครับให้ดูบรรยากาศโดยรวมกันก่อน ตัวบังแดดนะครับ ยังไม่แกะนะครับผม กระจกมองหลังนะครับนี่หน้าตาแบบนี้ครับผ้าหลังคาต่างๆภายในครับค่อนข้างเรียบร้อยสะอาด นี่ครับ ให้ดู ตัวเบาะเรียบร้อยสวยๆครับไม่มีขาด เอามาเดี๋ยวเราลอง สตาร์ทดูกันสักนิดนึงครับคันนี้ครับจะเป็น push start นะครับผม ไป ขออนุญาตลอง นะครับตัวนี้จะเป็น push start นะครับ อยู่ด้านนี้นะ นี่ โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดูกัน นี่ครับเรียบร้อยครับทีเดียวติด คันนี้เลขไมล์ครับตามนี้เลย 117,000 นะครับโดยประมาณ ภาพรวมเข้าภายในครับค่อนข้างสะอาดครับนี่แล้วดูตรงกระจกเมื่อกี้พอสตาร์ทเครื่องจะเป็นกล้องหน้าด้วยนะครับผม ตัว จอ touch screen ครับต่างๆนี่ครับ โหมดต่างๆครับอยู่ตรงนี้นะ ตัวแอร์ ตัวที่เก็บของนะครับผม ช่องเก็บของต่างๆเปิดให้ดูกัน นะครับประมาณนี้คู่มืออะไรมีนะครับนี่นะเล่ม โอเคแล้วกัน ภายในครับค่อนข้างเรียบร้อยนะตัวนี้ใช้งานง่ายครับไม่ยากไม่ซับซ้อน ที่บอกครับตัวเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเดี๋ยวขอปรับสักนิดหนึ่ง โอเค ในส่วนของพวงมาลัยครับมาดูกันต่อ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มปรับเสียงทั่วไปนะครับผม ตัวนี้ครับจะเป็นเกี่ยวพวก cruise control นี่นะ ก็ ต่อไปครับ ให้ดู ภายในกันอีกครั้งหนึ่ง หน้าตาจะประมาณนี้ครับผม โอเคตัวนี้ ในส่วนของ ปุ่มแอร์นะครับผมแอร์ auto นะครับผมหรือว่าจะปรับก็ได้นะนี่นะ ตัวนี้ปรับความแรง แอร์เย็นฉ่ำครับ สบายๆนะสำหรับ ISUZU MU-X คันนี้ครับ คันนี้ครับวิสัยทัศน์ ให้ดูกันมุมมองจากภายในรถนะครับผมมาเดี๋ยว กว้างสักนิดหนึ่ง นี่ครับ มุมมองจากในรถครับค่อนข้างกว้างครับ เสาเอนี่ไม่บังทัศนวิสัยเนี่ย เนี่ยกระจกมองหลังอะไรต่างๆครับอยู่ในตำแหน่งที่ดี นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของภายใน มาต่อกันครับ ส่วนของพวงมาลัยครับเมื่อกี้ลืมกดให้ดูครับตัวนี้ครับจะเป็นตัว cruise control นี่ครับ on off อยู่ตรงนี้นะ นิดนึง นี่ครับ พอ on แล้วนี่มันจะ on ที่หน้าจอ แต่มันฟุ้งนะครับผม มันจะ on ที่หน้าจอ ประมาณนี้ครับก็คือ เอาไว้ทางไกลครับขับใช้งานสบายๆจะได้พักกัน ใช้เท้าครับ ไม่เหนื่อยมาก การผ่อนคลายกัน ขับรถไปในตัวนะครับผมคันนี้เป็นกุญแจ keyless เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึง อยู่ไหนเอ่ยกุญแจ นี่ครับ กุญแจมี2ดอกนะครับแบบนี้หน้าตาแบบนี้ ถัดมาครับอันนี้ให้ดูในส่วนของ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตัวสติกเกอร์ต่างๆครับ มีมาเดี๋ยวไปดูในส่วนของเบาะแถว2นิดนึง นี่ครับรายละเอียดต่างๆครับความเรียบร้อยครับค่อนข้างเรียบร้อย ตัวเบาะแถว2นะครับไม่มีขาด ลักษณะประมาณนี้ครับรวมถึง ด้านหลังนี่ครับให้ดูอันนี้เบาะพับไว้นะครับผมอันนี้เปิดได้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดมุมกว้างดูสักนิดนึงครับ นี่ ด้านหลังนะค่อนข้างกว้างขวางครับ รวมถึงนี่ฮะช่องแอร์ต่างๆรวมถึงจอฮะอันนี้ เป็นจอ เนี่ย ก็เอาไว้ต่อตามโหมดต่างๆก็วางไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนี่อันนี้มีกล้องหลังนะ เดี๋ยวจะไปใส่เกียร์ถอยให้ดูเปิดฝาท้ายดูสักนิดนึง นี่ครับมองจากด้านหลัง นี่นะค่อนข้างกว้างตัวนี้เบาะที่เบาะครับพับไว้ ซ้ายขวาเรียบร้อยดีนะครับตัวนี้ช่องเก็บของด้านหลัง ดีมา โอเคครับตามซอกต่างๆนี่ให้ดูกัน ให้ดูนิดนึง นี่ครับ เหมือนเดิมครับสวยๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะอันนี้ ตัวไฟอะไรต่างๆเดิมหมด เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงแล้วกัน ต่อครับในส่วนของด้านหน้า เพื่อน มีรถสตาร์ทอยู่ครับนิ่งๆตัวเพจสติกเกอร์อะไรต่างๆครับมีมานะครับผมโครงสร้างค่อนข้างเรียบร้อย ให้ดูกันแบบนี้นะครับผม นี่ครับตัวปั๊ม ABS อะไรต่างๆอยู่นะครับ โอเคครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Isuzu MU-X ครับคันนี้ตัว 3.0 ครับผมมาให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับไฟหน้า Projector ไฟตัดหมอกนะครับ มาครบหมดแล้วครับคันนี้ราคาตั้งไว้ครับ 888,000 บาทนะครับผมใครสนใจครับต้องการหารถไปใช้ก่อนปีใหม่นะครับผมรีบหากันไว้ก่อนนะครับ คันนี้ครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมทักกันเข้ามาได้เลยคันนี้ เงื่อนไขต่างๆครับเข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้นะครับผม ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วครับโทรติดต่อเข้ามาครับได้ที่เบอร์ 083-546-2870 เจี๊ยบนะครับผมอันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็มาว่ากันในคันต่อๆไปครับคันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามเช่นเคยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ